ย้ำอีกครั้งนะคะ ลูกค้าที่ถือบัตรโซน เอ สอง นะคะ ต้องมาเข้าแถวทางด้านขวาของอาคารมินิบุตนะคะเดินตรงมาเมื่อเห็นป้าย Security Check หนึ่งแล้วให้เลี้ยวซ้ายนะคะ
ตอนนี้ก็คือเราอยู่คอนแบ็ค แล้วก็มาอยู่ที่สนามกีฬาแล้วเย้
ส่วนลูกค้าที่เป็นบัตรนั่งนะคะโซน W โซน
เดี๋ยวเราจะได้เข้าคอนแบ็คพิงแล้วนะคะ
E โซน N
แต่สิ่งที่เรายังเหลือต้องทำก็คือเราจะเข้าไปด้านในแล้วเราจะไปซื้อของกัน
ไม่ต้องต่อแถวนะคะสามารถไปที่จุด Security Check ของตัวเองได้เลยค่ะ
เราจะไปดูกันว่า
จุดที่หนึ่งนะคะอยู่ในสนามฝึกซ้อม
เราจะคอนแบ็คพิงเราได้อะไรบ้างไปดู
จุดที่สองอยู่หน้าสนามจินดารักษ์ Security Check point three is near Giraffe Lake Tower.
อันนี้ก็กำลังเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตื่นเต้นมากอะเราก็ไม่ได้เพิ่งมาได้ไปคอนครั้งแรก นี่ค่ะพี่นนนี่ สวัสดีค่ะทุกคน
โอเคครับทุกคน อ่า เพื่อลดดราม่าในคลิปนี้นะครับ อ่า เพื่อลด เพื่อลดดราม่าระหว่างเรากับพี่นนนี่นะ ก็ขออนุญาตนะแจ้งนะคะว่าคลิปนี้นะคะ ได้ขออนุญาตพี่นนนี่ลงแล้วเรียบร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ดราม่ากันนะ